ครับสวัสดีครับเพื่อนๆณขณะนี้ผมอยู่ที่ร้านร้านอะไรเอ่ย
ร้านของทะเลจ้า
ร้านของทะเลนะครับ
จ้ะ
นี่ครับเพื่อนๆ เจ๊ครับสวัสดีครับเดี๋ยว
ค่ะ
นี่หอยอะไรครับแนะนำเพื่อนๆหน่อยครับ
อันนี้หอยแมงภู่ค่ะพี่
หอยแมงภู่ขายยังไงครับ
หอยแมงภู่ใช่ อันนี้สามโลร้อยค่ะไซส์ใหญ่หมดแล้ว
อ๋อสามโลร้อย
อ่าปกติจะมีไซส์ใหญ่ด้วยไง
อ๋อนี่ไซส์ใหญ่เท่าไหร่ฮะ
ไซส์ใหญ่ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วตัวนี้เป็นหอยอะไรครับ
อันนี้ก็จะเป็นหอยลาย
หอยลาย โลเท่าไหร่ครับ
สี่สิบค่ะ
สี่สิบบาทนะครับ
ใช่ค่ะอันนี้จะเป็นหอยบิด
ตัวนี้เป็นหอยอะไรครับผม
หอยบิด
หอยบิดใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ค่ะเนื้อมันจะเหมือนหอยคางอะค่ะพี่
ครับผมแล้ว
ใช่
ขายยังไงครับเนี่ย
สี่โลร้อย
สี่โลร้อยนะครับ
เอาไปย่างอร่อยนะคะ
อ๋อส่วนมากเอาไปย่างใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่มันได้ทั้งนึ่งและย่างอะค่ะ
ครับผมอันนี้เห็นมีปูด้วย
ใช่มีปูไข่กับปูเนื้อ
อ่าเปิดผ้าอยู่นะปูไข่ขายยังไงครับ
ปูไข่โลละหกร้อยปูไข่มันจะแพงกว่าปูเนื้อ
อ๋อ ปูเนื้อโลเท่าไหร่ครับ
ปูเนื้อมีสามร้อยห้าสิบกับห้าร้อยค่ะมันแล้วแต่ไซส์
อ๋อแล้วแต่ไซส์นะ
ใช่
นี่อ่ะนี่อะไรเนี่ยเห็นไหมนี่
อันนั้นหอยนางรมค่ะ
หอยนางรมแกะแล้ว
ใช่
ขายยังไงครับ
อันนั้นถุงละครึ่งโลร้อยสามสิบถ้าเป็นชุดพร้อมเครื่องก็ชุดละร้อยค่ะ
อ๋อ ครับผมอันนี้ขายอยู่ตรงไหนแนะนำเพื่อนๆหน่อยฮะ
อันนี้สามพันท้ายนรสิงห์ค่ะหน้า
ศาลพันท้ายนรสิงห์ใช่ไหม
ลานจอดรถพอดีเลย
อ๋อตรงลานจอดรถนะ
ใช่ค่ะถ้าเข้ามาเที่ยวตลาดน้ำก็จะเจอเหมือนกัน
อ๋อแล้วขายตรงนี้ทุกวันไหมครับ
ใช่ ขายทุกวันค่ะ
ขายทุกวันตั้งแต่กี่โมงกี่โมงครับ
ตั้งแต่สองโมง ยันหกโมงเย็นค่ะ
อ๋อสองโมงถึงหกโมงเย็นใช่ไหมครับ
ใช่
นี่ครับเพื่อนๆร้านของเขาก็จะอยู่ตรงนี้ตรงศูนย์ช่วยเหลือนักท่องเที่ยวนะครับ ตรงด้านหน้าผมนี่เป็นลานจอดรถศาลพันท้ายนรสิงห์ตรงนี้ก็เป็นถนนที่วิ่งมาจากพระรามสองนะครับเพื่อนๆจะวิ่งผ่านวัดบ้านไร่มานะครับเพื่อนๆก็จะมาเจอร้านนี้ครับเพื่อนๆอ่า ครับเจ๊ครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับที่มาถ่ายทำนะครับครับสวัสดีครับผม
ขอบคุณค่ะ